สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเป็นอ่า shadowverse ของ The idolmaster นะครับเป็นคลิปที่สองนะครับบล็อกซองสุ่มนะครับมีอะไรบ้างมาดูกันเลยแน่นอนว่าผมเกลือ deck แล้วต่อไปจะเกลืออ่า deck shadowverse ได้ด้วยนะครับมาหนึ่งกี่บาบาแบบมีกองเสือ ทางบริษัท อ่ะเว้ย นะครับโอ้ไม่มีโซลิเทนนี่หว่า โอเคก็ได้อะไรมั่งมาดูกันเถอะ ว่าอ่ะเปิดมาแล้วนานมานี้ เดี๋ยวขออนุญาต ซองเปิดซองทางนี้ก่อนนะครับ ได้มีอะไรบ้าง ใบแรกนะครับโอ้น้องไทยเด็กอีกแล้วไทยเด็กเหมือนกัน เอ้ยหน้าคนนี้ไม่คุ้น อืมใช้ได้ อืมคุณคุณเออคนนี้แจ่ม ก็ไม่เท่าไหร่ อืมการ์ดโอ้อันนี้เป็นโคเคนนะครับ เออขออภัยด้วยพอดีก็ติดงานนิดหน่อยอ่ะตัวที่สองแล้วนะครับ ก็ใบเหมือนเดิม Original Original ส่วนนี้น้องเออน่ารักอยู่ โหฟอยแก้ใบก่อน น้องคนนี้น่ารักอยู่ อืมนางเอกสวยด้วยสวยอืมสาวทหารใครสาวสาวทหารก็ซื้อได้เลยอันนี้เป็นโกเคนนะครับ ต่อไปบล็อกซองที่สองนะครับ อ้อลืมบอก คลิปนี้ไม่มีไม่มีบล็อกอื่นแล้วมีแต่บล็อกเดียวนะครับ อืมไปเท้าเด็ก เท้าอืมเท้าเด็กมากกว่า อืมน่ารักมากสายนี้ อืมก็ใช้ได้ อืมสายผู้ซ้อมน่ารักอยู่ อืมฟอยน่ารักด้วยโอ้โห น่ารักจริง อ๋อไม่ใช่ฟอยอันนี้โคเคน ต่อไปซองสาม อืมสาวเจ๊ แม่บ้านโรลิ อาเจ๊แม่มดอืมคนนี้ใช้ได้ อืมคนนี้ก็ไม่เลว คนนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะโอ้ฟอยด้วยเออป่ะ อืมเดี๋ยวขออนุญาตฟอยจริง อืมสวยมาก โคเคน บล็อกที่สี่ อืม ฟอยเมื่อกี้ คนนี้ก็ไม่เร็ว อืม ใช้ได้ คนนี้ก็ไม่เร็ว เฮ้ยแหลมโคตร น่ารัก อืม อ่า โคเคนเวทมนต์ เออ ลืมบอก อันนี้ไม่ใช่การ์ดเวทมนต์ อันนี้คล้ายๆการ์ดเวทมนต์โคเคนนะครับ ลืมบอก อ่า ซองที่เท่าไหร่นะ ซองที่สี่นะครับ อ๋อ ซองที่ห้าผู้ผิด โทษที อืม น่ารัก อืม สาวอยู่แทนนะครับ สาว นี่นะ อืม สาวทอม โคเคน เอ้ย ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นคอนไลน์ อันนี้โคเคน ตอนที่หกนะครับ อืม คนนี้น่าจะเป็นปก อ่า โคเจริก เขินเลย นี่นางเอกของภาคหลักนี้นะครับ ไอ้ยหมายถึงว่าปัจจุบัน ฟอย อืม โคเคน ขออนุญาตด่วนไปหนึ่ง โอเค ไม่มีอะไร ออกไปซองที่เจ็ดนะครับ อืม สาวผ้าปิดตาน่ารัก อืม โคตรสวยเลย โอเค มาต่อไปนี้โคตรสวยมาก อืม น่ารักมาก ต้องคอส อันนี้กาเวทมนต์ด้วย อืม น่ารักใช้ได้ คนนี้ก็ไม่เร็ว อืม โกเคน อ่ะ ต่อไป ซอง อ่า ซองที่รอบที่รอบที่สองนะครับ ซองสิบ ซองที่สิบ ซอง ไอ้ ซองที่แปดนะครับ ไม่ใช่สิบ คือผมชอบเปิดด้านหลังดีกว่า เพราะมันเปิด มันกว่า แต่ถ้าข้อเสียคือ มันเปิดอันเนี้ย มันงาร์ดก็จะงอขึ้น ส่วนมากเขาเกิดที่หูนะครับ เห็นเขาบอก แต่ผมชอบเปิดที่ด้านหลังมากกว่านะครับ เพราะแกะง่ายด้วย เฮ้ย ขอไป อืม ไป น่าจะเป็นเวทมนต์ เวทมนต์ มอนสเตอร์ อืม ไปนี้นะ ขอไป ก็ดูสังเกตว่าตรงไอ้ตรงนี้ไม่มี monster อันนี้กินแป๊บเวทมนต์ครับ อืม ไปกี่เป็นคอนไลท์ อันนี้โคเคน การหนามาก เอาจริง เจ๊ น้อง โหใบนี้คือเด่นมากคนนี้แหละโคตรอืมสวยสวยมาก เฮ้ยคนนี้ก็ไม่เลวนะธรรมดา อืม หาเจริก การ์ดโคเคน อืมคนนี้ก็บอกว่าโอยสุดแล้ว <laughs> สารนักเลง อืมสาวชุดแง่ๆงานสวย บล็อกที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เปิดดูมั่วๆไปเลย อืมใช้ได้อันนี้เจอแล้วอันนี้ยังไม่เจอ คนนี้ก็ไปเดียว <laughs> น่ารัก ก็ไม่ใช้ได้อืมฟอยก็สวย เออคนไร ซองสุดท้ายนะครับ เอ้ยไม่ใช่ซองสุดท้ายอี เอามาสักเอาเถอะดูเรื่อยๆก็ได้ มอนสเตอร์อันนี้กาเวทมน อืม ลายเส้นสวย น้องน่ารัก อืมแฝดโคตรสวยด้วยนะ ใช้ได้นี่โคเคน อ่า ไม่ค่อยนับไปแล้วลืมไปแล้วเปิดซองเนี่ย สาวเกย์ อืมในนางเอกด้วยคอไลอันนี้โคเคน อ่ะอันนี้เป็นซองแบบพิเศษนะครับคือในซองนี้ส่วนมากเป็นหน้าปกนี้ส่วนมากถ้าบางซองพิเศษคือขนาดนี้นะครับ อันนี้ไว้ทีหลังก่อน อันนี้ก็บล็อก อืมคนนี้ก็ผมเคยเคยเจอ อืมน่ารักมากอุ้ย ออนไลน์ก็ อ่าซองสุดท้ายก็คือใบที่เป็นมีเด็ดนะครับ แปลกหนาด้วยดีกันนิดหน่อยนะครับ มาดูกันที่ว่ามีอะไรบ้าง สาวแว่นน้องคนนี้แจ่ม อาเจ๊ก็ไม่เลว <laughs> นี่ธรรมดาเรียบร้อย ส่วนนี่ก็ใช้ได้ อืมไอ้นี่หน้าก็เป็นเท้าเด็กก็เกาะสวยอยู่ ก็ธรรมดา โอเค อันนี้ก็ ส่วนนี้ก็เป็นความฟอยล์สวยงามนะครับส่วนนี้แค่ original นะครับ ที่เปิดมาประมาณนี้ แล้วก็ส่วนนี้ลืมบอกเป็นโคเคนนะครับ เป็นโคเคนนอก deck นะครับ ก็ทำไมก็ถึงไม่มีการ์ดหนาขนาดนี้ เพราะก็ในบางทีอ่ะ คือนอก deck ก็คือนอกเวทมนต์เอาง่ายคือโคเคนแต่มีโคเอาตัวอย่างเช่น โคเคนหลังการ์ดเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่ผมเข้าใจผิด แต่ อ่า แต่ก็คือแฟตนะครับ ส่วนนี้ก็คล้ายๆโคเคนแหละ แต่ ก็ลืมบอกก็เป็นด้านหลัง ไม่เหมือนกัน แต่ก็ต้องง่ายๆอยู่แล้วนะครับ การ์ดขาวนี่ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เจอปืน